กูงานที่กูไม่เคยคุย
<coughs> อ่า นะครับ ตอนนี้เราจะไปแจมกันนะครับ เราจะไม่ให้เขารู้ว่าเราอัดวิดีโอไว้
ครับ
เอออ่านแฟบแล้วเหรอจะได้ตั้งใจเล่น
อีเหี้ย
กูที่ทำให้กูรู้ว่ากูไม่มีความหมาย
แม่น อีแบมเดี๋ยวนี้เริ่มดราม่าแล้วนะอีเหี้ย
อ๋อที่เอาไว้ต้มกินน่ะเหรอ
อีผีบ้า
หมาม่า
อันนั้นมันมาม่าโอ้ย
โอ้ย บักอลิก
อ๋อที่เป็นที่เป็นยายอ่ะเหรอ
อ่าอ่าปักเก่ง
อันนั้นมัน
ไปแล้วไปแล้วเข้าข้าง
<laughs> พูดไม่ออกเลยครับ
อ่านเลย
มันจะเกินไปแล้วเอาเข้าฝั่งนั้นมันเป็น
เข้าข้างทางนึง
ดีดิงดีดิง
บ้าบอกอเล็ก
ดีดิง ดีดิงดีดิงดีดิง
มัน เข้าตาม
คุยน่ะยิงกูมาจากไซบัตเนี่ย
ดีดิง
อ่าบัก
อะไรก็แปลว่าใหญ่ดิ
บักดอยหนีไม่
พ่อมึง
คุย
ดูไฟ
ตายหีมากเลย
กูฆ่าได้สามหน้าหนังผี
เรียบร้อยเลยตันเลย
กูฆ่าได้สามไอ้
ที่บีน่ะเวลาตายไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่
สัจจะของตาลีบันนะครับ
ไอ้ควยโถกมึง
สัจจะของตา
มันน่าจะแบบเลือด
โอ้โห
ลีบันนะครับ
เละอะไรเงี้ย
มาหน้าฐานกูเลยนะหน้าเกินไปแล้วไอ้สัตว์
สัตว์พูดไม่ออกเลย
บูม
มาอยู่หน้าฐานกูไอ้เหี้ยเดินเล่นในฐานกูเลยไหม
ใครระเบิดรถตำรวจ
อุ้ย
โอ้
นิ่งเลยกูรถไฟเหยียบตีน
สมหัว
โอ้โดนยิงโดนยิง โดนยิงไม่บอกไม่รู้เนี่ยโดนยิงเนี่ย
สองตัวเล็ก เอ้าบอกสุยเยอะ
ตอนนี้น้องสะอินเน็ตกากนะครับ
อ่าสะอื่นไม่พูดนะฮะ
พยายามประหยัดเน็ตไว้นะครับสะอินตอนนี้
ได้ฮะตอนนี้เราทำภารกิจครบแล้วเราจะตั้งใจเล่นดีๆ
กูตัน
สะอื่นได้โอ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 ้เหี้ยเหี้ย
กลัวไม่ตายนะ
อัดวิดีโอเหรอ
ใช
ตัดดิ
่
ขอดราม่า
เอ้า
นี่แน่
หน่อย
อาเชิญครับ
ขอดราม่าหน่อยค่ะ
อย่ามาด่ามาในแก
อาเชิญครับ
มึงคือแบบมึงกูรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
เครียดค่ะ อยากโพสต์ status สักสิบ status แต่โพสต์ไม่ได้
เนี่ยมึงเอ้ยสัตว์มึงกับกู
เป็นอะไรที่เหี้ยมากค่ะอึดอัดค่ะในทวิตไม่มีใครเห็นค่ะ
กูเสือกเดินติดไอ้หำเอ้ย
เอ้าทำไมไม่ตายอ่ะ
เกลียดค่ะเกลียด
เปลี่ยนด่านได้ปะ
นี่เล่นเกมหรือโคตรงามหายไปไหนหมดอีที่
โอ้
เป็น
มึงกูอยากขึ้นรถไฟกูจุ๊บู
ยมึงเอาทีพันมาวางก แม่งกูเกลียดเฉยๆอ่ะขอตบจักบาท
อ้าว กูตายเลย
เอาวักต่อไปหามึงห้อง
โถ่เอ้ยเห็นแล้วบัดนี้
โอ้บัก
มาใหม่กูจะกระโดดถีบ
อะไรอะไร
เก่งๆวันอังคารมาถ่ายไหม เป็นนักเรียนนะ
โรงเรียนญี่ปุ่น
อีบ้าวันพุธดิวันอังคารไม่มีวันอังคารมีคนใส่ชุดพละไหม
กู
นั่นอีเต้ใส่ต้องวันพุธ
พี่แบบวิ่งกลับไป
พ่อเอ้ยตายให้หมดเลย
วันจันทร์นะครับขอเชิญร่วมทำบุญนะครับที่วัดพระธาตุเชิงชุม
ว่าแล้วมันใส่ข้างหลัง
มึงวันจันทร์ไปเวียนเทียนกันบ่
ไม่
ก็ได้ก็ได้ ขอโทษ
ถ้าเวียนเทียนแล้วชีวิตดีขึ้นก็จะไปกูจะถวายเทียนแปดเก้าเล่มเลยเล่มละประมาณเก้าเมตร
มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงพูดซิมึงเป็นบ้าแล้วโรคประสาทกำเริบไปกิน
ทำไมล่ะ
เออกูเป็นโรคประสาท
ยา มึงอ่ะเป็นโรคประสาทอ่อนๆแล้วแบม
โอ้พี่เต้กูอย่างโฉด
ชอบเก็บกด
ไม่อ่อนเรา
กูยิงไม่ เฮ้ยเห็นแล้วอเล็ก
โรคจิต
แม่กูหาว่ากูไปเล่น
ทางนั้นแหละหนึ่งพี่เต้
โอ๊ย เบื่อ นี่แน่
อเล็กเงียบจัง
ตั้งใจเล่นอยู่
ไม่อยากพูดเลย อเล็กกลัวอเล็กกลัวอุ้ยมีคนมาเอ๊ะขอใจ
อะ
อุ๊ย
โอ้
โอ้
มากันทำไมเยอะแยะ
วายกูเข้าไปสิบเอ็ด
เอ้ยทำไมสกอร์ทุกคนเท่ากันเลยวะ <laughs> แล้วมึงดูสกไอ้เดท
ชะลิ
แล้ว
กะหรี่สุด
ตอนนี้สกอร์เท่ากันแล้วมึงดูสะอื่นด้วย
สิบสี่สิบสิบแปดสิบแปดสิบเก้าตอนแรกกูเป็นที่หนึ่งค่ะตอนนี้กูเป็นที่โหลไปแล้วค่ะ เฮ้ยแบมแบมมานี่ก่อนแบมแบมมานี่มานี่แบมแบมมาใกล้ๆหันหันหัน
มึงฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งไหนครับ
เฮ้ยมึงในตัวมึงอ่ะมีมีตาแคนติดด้วยวะ
ก็มีมีทุกคน
มันก็ต้องมีหมดดิ
ก็มี
เอาเหรอ
ทำไมระเบิดไม่ค่อยตายเลย
น่ะ โดนกูฆ่าเลยอ่ะเฮียใครฆ่ากู
กะหรี่สุดพลังนะฮะ
เลือดสามร้อยบอกพี่เต้นี่
เออ
โคตรเท่เลยอ่ะมีอันติดด้วยเท่มาก
ไว้ เอฟ อีทูเด้อ
ชอบชอบ ปะ
บอก
อันติดตรงไหนอ๋ออ๋อใช่ใช่
นี่ไงมาดูตัว
อ๋อที่เป็น
ตรงข้าง
กูมาดู
รถรถ
แขนใช่ปะ
ตัวกู
ที่เป็นรถพอกปูน
เออ
แล้วมาอันตีดไอ้สัตว์
น่ะเหรอ
น่าจะเอาอีอีรูปอันนั้นรูปตั้งแต่แรกอะรูปที่กวนตีนกวนตีนเนี่ยกูชอบ
<laughs>
อ๋อรูปที่แบบเหมือนผู้หญิงเต้นรำปะ
เออรูปเหมือนอีเต้ <laughs> แล้วกูจะเดินตามมึงทำไม
ยิงทีละคนเนาะ
อุ้ย เหยียดแม่
ต่อต่อต่อ
ฆ่ามันแบม
โอ๊ยกูทิ้งปืนกูทิ้งปืน
ต่อ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม็กก็หมดแม็กก็หมดโอ้โหมันใช้อะไรยิงกู โอ้ยอะไร
สาม
มึงคือมึงหา
ตายเสือ
ไป
มากอ่ะกูทิ้งปืนแล้วมึงแกยิง
ต่อต่อ
อีเหี้ย
อะไรอย่าง
รูปอะไรที่เพื่อนแท็กหน้าตลกมากอะ
อย่า
หน้าแบบ
รอน้องโปรด
ปูนปูน
หืม
โอ
เออไป้ทูทาวเวอร์
ยอีกแล้ว
นิวโฮสนิวโฮสนิวโฮส
นั่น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 
ทูทาวเวอร์ ทูทาวเวอร์
นั่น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 
ด่านที่แบมถนัด
นั่นนั่น
นิวโฮส
ออนได้เฮียมากโอ้ยกูจะบ้า
นั่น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 
เออ
นะ นะ
โอ้ย
อี
นะนะ
มึง
เหี้ย
เฮ้ยแนนบอกแนนจะมาเล่น กูไม่รับได้ไหมล่ะ เฟซอะไรชื่อเฟซที่เหลือคือรักแท้นี่
แบมเต้มเข้าไปดูในกู
โอ้ย
เดี๋ยวทุกคนเงียบทุกคนเงียบ
ใคร มึงใคร
ไม่รู้กูเจอในทวิต
เขาอ่านว่าอะไร
เขาบอกว่าผู้หญิงที่ขึ้นมปลายมักจะสบปัญหาปัญหานี้
ปัญหาของผู้หญิงสมัยนี้
เออ
ทุกคนเงียบครับ
พูด
โอ้ยส้นตีนคาคอแบบห่า
เอ้า
กูคันคอได้เลยนี่
กูเป็นหัวเหรอ เยอะ
เชื่อฉันนะ
อีกแล้วสวา
เป็นบ้าไปแล้ว
มึงใครแอดมินรอน้อง
มีอะไรก็บอกกันรุ่นเรานี่แหละพวกปาร์กอะไรพวกนั้นหรอมั้ง
เนาะ
มันเริ่มไร้สาระขึ้นทุกวันไม่หนุกเลย
เขาให้กระเทยอะไร
ผมผิดไป
อย่าปล่อยกระเทยรู้ดับผ้า ทำหีอะไร
ตอนเด็กๆไม่กินเนื้อวัวเพราะที่บ้านไม่เอาลองพอจะลองกินเลยไปขอเจ้าแม่กวนอิมเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละเจ้าแม่ทำมือเลยกินมาเรื่อย
ทีนี้ถ้าค่ะนี่
โอ้โห
มันจะพังให้ไหมนี่ มันจะพังให้
ใคร
ต่อตัวเนาะ
อ๋ออะไรนะ
ซ้ายหนึ่งซ้ายหนึ่ง
อะไรนะ
นะอันนานา
อะไรนะ
โอ้มันคือแน่นอนแต่ว่ามาออกมา
ล้างล้างพี่
หลังหลังพี่จัดเลยพี่
เร็วอ่ะ
จัดเลยพี่
คุณนึกว่าเสียงผู้หญิงอะตอนแรก
น่ารัก
เออเสียงโคตรเบล
แมวแมว
เขาอยู่ป หกมือได้เสียงแตก
หลบอีก
อะไรยี่ดอก
เสียงแตกหนุ่ม
แตกโพ่งสีหยาบคาย
ถึกด่าเลยเอ้า
ทำไมต้องกระโดดด้วย
อเล็กอย่ายิงอเล็กไปไกลๆผมมายุ่งแถวนี้
โอ้เชี่ย
อเล็กมึงอย่าเยอะ
เยอะ
เอาใคร
รอเล่นรอเล่นจะบอกว่าตาลิบันบิ๊กแม็กเออแต่ชื่อมันก็ยาวเนาะ
โอ้ยมาถูกจะเชื่อ
นี่นี่นี่ดูทางนี้ดูทางนี้
อุ้ย
อเล็กล่อไม้หน่อยดิ
ป้องตา
ไม่ได้เป็นคนหน้าหม้อขนาดนั้น
อืม
อุ้ยมือ พลาด
ชีวิตฉันมีแต่มานำทาง
ชีวิตฉันมีแต่
อีแบมมึงด่ากูเหรอ
ฮะ
อู้ตายตายตาย
มึงด่ากูเหรอ
ตาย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 
ไม่รู้เรื่องอะไรเท่าไหร่
มึงเดินตามกูแล้วพอกูตายแล้วกูก็เห็นมึงเดินผ่านไปแล้วมึงก็ร้องเพลงนี้ตาย
ไม่กูเศร้ากูเลยร้องเพลงนี้
เหรอจ๊ะ
หารู้ไหมเป็นการด่าไปในตัว
ก็ว่างั้นแหละ
ร้ายนะเรา
มึงกูอ่านแท็กอีนี่จงแทนคำว่าเย็ดลงในเพลงมึงกูคำขำเราจะมาเย็ดกันใหม่
ฉันเถอะนะ
เราจะมาเย็ดกันใหม่
ฉันเย็ดเขาไม่ไหว
เอาอีก
ช่างไรแล้ว
มันขึ้นไปแล้ว
เอาอุ้ยกูเพิ่งเดินออกมาค่ะมึงเข้ามาในฐานกูซื้อแบบโอ้บักฮา
แพดำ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 
ซาวนี่ไม่ต้องไปใส่ใช่ไหมทำเองเลยใช่ไหม
เอาอเล็กมึงจะบอกด้วยมึงอัด
ผมกลัวไม่ยิงหัวบน
ตีสาม
พูดอะไรเยอะแยะ
ไม่โดนครับ
เราจะมาเย็บกันใหม่ เย่
เย้
เย้เย้
โอ้ยเหี้ยกว่าจะตายนี่ก็บ้าบอคอแตกไปละ
บ้าบ้าบอคอ
อเล็กเอาดีๆอเล็กอัดอยู่ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเหยียดแม่
โอ้โหเล่นแล้วกูจะไม่พูดคำหยาบ
แล้ว
ค่ะ
มึงสีไฟ
เปอร์เซ็นต์การพูดคำหยาบพี่แบมแย่งหมดแล้ว
โอ้ยหนังผีมา
ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาเย็ดกันใหม่ เย่
จะมา
ลุงต่อครับ
จะมาเยอะกันไหม
ต่อครับ
จะมาเย็ดจะดี
บรึ้มหัว
กูเกลียดตาลีบันบิ๊กแม็กอะ
ต
ขอตบหน้า
กว่าจะตายแล้วยิงไม่โดน
ซุ่มเหรอจ๊ะ
ครับเล่นผมเพิ่งหัดเล่น pb ครับ
จุ๊บๆค่ะโอ้ย
กูยิงอันนี้อยู่ก็แอบมาหลอยมายิงกูเนาะ
มันน่าตื่นเต้นเร้าใจจริง
พี่พี่พี่คนชื่อปอยิงผมทำไมอะครับ
หีกูแล้วเก่ง
อุ้ยเฮ้ยมึง
ปูน ชื่ออะไร
โอ้ยมึงทำไงดีวะกูหงุดหงิดมากเลยอะทำไงดี
บักอเล็ก
นะ
แต่ดีนะครับ
เฮ้ยครับผมโดนยิงอะครับพี่จะเกิด
อยู่อะไรที่ไม่ใจไว้บ้างนะปอ
ด้วยคำที่อ้ามบอกตัวเอง
พอตาย
เวลาตายนี่รู้สึกสะเทือนใจ
แต่เข้าในหลังกู
อย่าง
เล่นเป็นไหมล่ะเนี่ยด่านนี่เนี่ย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ได้ไหมล่ะ
ตายแล้ว
ดูดูดูแก้แค้นหมวกกันน็อกหลุดเลยหมวกกันน็อกถูกกฎหมาย
มันบอกว่าคืน
ไม่เป็นอะไรคืออะไรอะตอบกูตอนเล่น โอ้สนุก
ตกใจตกใจตกใจขอโทษครับ
สุดยอดกูว่าต้องมีโปรอะไรสักอย่าง ไม่โปรมองโปรเลือดโปรวาร์ปก็สักโปร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมีกี่ปวด
ไม่รู้
ห่วย
รู้จักโปรหนึ่งโปโซคายมาละชาที
ห่วย
อ๋อ
พูดไม่ออก
ข้างบนบนบน
เออมันเห็นกูได้ยังไงอะ
ว่าจะเอามีดไล่ฟัน
ตายแบบน่ารัก
ดวลมีดกันไหม
เว้ย
ดวลมีดกันไหม
แบมโกโก้โก้
ดวลมีดกันไหม
โกสิอย่าวิ่งตันทางกลัว
เอาอีหือกูผิดอีกแล้ว
เอาบักเบอร์เกอร์อีกแล้ว
สะอึนเลย
สนุก
วิ่ง
ไล่เก็บ
วิ่งอยู่บักห่านี่วิ่งอ้อมกูกูยืนอยู่กับโอ้
เฮ้ย
ขำแรง คำแดง
นักข่าวภาคสนามนะครับ
ป้อแรกเลย
เอาบักเบอร์เกอร์
แบมกูกลับไปเล่น แอคแอคเดิมดีไหมวะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไร
มึงปะเป็นผู้บุกเบิก
ทวีตทวีต
อุ้ยเลือดเหลือหนึ่งโดนเขา ตอนจะตายแล้วมั้ง
เลือดเหลือหนึ่งยิงได้เลย
พันเอ็ดอันใหม่หกพันกว่า
เลือดเหลือหนึ่งยิงได้เลย
ก็บ่นไปเหอะมึงดูกูดิ
เออโอ้ย
อุ้ยระเบิดไม่ทำงาน
โอ่งเลย
ระเบิดไม่ทำงาน
เออกู
ทำไมนั่งอย่างนั้นล่ะครับ
กูไม่ได้นั่งกูนอนไอ้สัตว์
โอ้ยเย็ดแม่
อุ้ยพี่แบมจะเย็ดผม
โอ้กูไม่เย็ดมึงหรอก
ลั่นลั่นลั่น
กูจะเมาเกามากัญชาเมาอะไรก็ตามบนโลกใบนี้กูรับรองได้
จงจำคำพูดไว้นะครับ
อีบอล ทำไมมึงฆ่าได้สี่ ทำอะไร
กูเล่นทวิตอยู่
ทำไมทำไมทำไมเวลา
คำที่บอกว่าเราจะมาเย็ดกันใหม่
ตกลงเล่นทวิตร้องเพลงเดี๋ยวนี้เย่เย่
กูชอบอ่ะก็เล่นทวิต
มันจะสีไฟกูแน่เลย
อ้าหี
น้องเฉยๆอ่ะอย่าพยายามเลย
เลือดเต็มพื้น
นั่นนะ
ใครเป็น
อะไรนะ
อันนั้นนะ
นั่นนะ
เก่งเอวอีสัตว์
อันนั้นนะ
อันนั้นนออันนั้นนออันนั้นนอ
บักเบอร์เกอร์
ใครเล่นเทลไหม
เอา
ใครเคยเล่นเทลไหม
เทลรันเนอร์กูเคยเล่น
เออ
กูเติมไปเยอะแล้วอีสัตว์
โอ้ยกูเติมเป็นหมื่นเลยอีสัตว์ตัวโคตรกาก
อันนั้นนะ
ซื้อของก็ไม่เป็น
อันนั้นกระสุนหมด
จุ๊บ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 บึ้มนั่นแหละ
แม่งขำเวลามากระโดดมันจะพูดแบบนี้แหละ
อ่ะ
อันนั้นนะ
เออ อันนี้แหละ
กูชอบเล่นตัว
โอ้ย
ตัวอีลีน่าป้ามันชื่ออะไรนะ
โอ้ย
มันชอบกระโดดแบบเหมือนเต้น
กระโดดอะไรนะ
มันที่ชอบมากระโดดแบบเต้นบัลเล่ต์
ลีน่าลีน่าลีน่า
ลีน่าลีน่าลีน่าก
ระโดดสูง
กูชอบแล้วก็
มึงที่ที่ที่มันขี้เก๊กน่ะชื่ออะไรนะลืม
บึ้ม
กูจำไม่ได้ละกลับไปเล่นกันอีกไหม
เออเพราะว่าจะชวนอยู่เนี่ย
มันชื่อเนทมันชื่อเนท
เออนี่เนซึ
เนซึ เรื่องกูจำได้ปะ
มีกูน่ะเล่นชอบเล่นลาฟ กับโชบอล
อ๋อเทลรันเนอร์
มีใครเล่นลูน่าออนไลน์
อีบ้า
เกมอะไร
กูคิดเกมตีมอนแบบสุดฤทธิ์น่ะ
ทำไมกูเป็นกระเทยติดเกม
ไอ้นั่นด้วยไหนมันมีเอว นั่นแหละ
คืออะไร
อ๋อที่เป็นเป็นรถอีซูซุเหรอ
ตลกเยี่ย
กูซ้
มันต้องโดนสักนัดเหรอไหม
อื้อหือ
ไม่เล่นไม่อะไร
สามสิบตื่นสี่แล้วนะเนาะอยากไม่ไปไม่ไปไม่ไปเขาหาว่าเราเสือก
ไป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 อยากไป
ไม่
ให้รวมแขนตาลีบัน
เราเป็นคนขี้เสือกเรา
นี่นี่จัดทีมได้เลยตาลีบันน้องนี่
เราชอบเป็นคนขี้เสือก
ป้าป้าป้าไปเสือก
ตามไหมล่ะป้าจะเอาตามก็ตามจะเอา มึงจะเข้าทีมเดียวกันไหม
เอาอีสัตว์ตอบกูสิ
ตาลีบันน้องตาลีบันน้อง
บอกต่อแม่งอีกละเน็ตหลุด
เดินไปด้วย
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
บอกพงบอกพงเข้าผิดห้องกูว่าอายุคือบ่มีไก่ให้ยิง
แบมแบมตามมาไหม ตาม
ตามไปไหน
ตามมามาขีดขวาตามกูมา
มันไม่ได้ยินมันไม่ได้อันนั้นในห้องแล้วใช่เหรอเฮ้ย
เออบักพงมันไม่รู้ไง
คงมันโดนกูเตะออก
ยีดได้ทวิตมึงแล้ว
ทวิตค่ะปอ
ทวิต
อันนั้นนั่นนะ
พร้อมหรือยังตาลีบันครับพร้อมหรือยัง
เก้าเซอร์อะไรก็ไม่รู้
ปอปอ
เดี๋ยวเราเข้ามาเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเราเสือก
โอปอแบมตาม
พวกมึงก็บอกว่าเราเสือก
ทวิตน้องเขา
โอปอแบม
เออเขว
เอาถูกเตะออก
น้องไม้นะ
เอาเขาเตะเราออก
เอาเตะ
เราเข้าไปอีกไหม
เข้าไป
อีกหน้าด้าน
เตะเลยกู
หน้าด้านเข้าไปใหม่
กลัว
คุย
เตะเตะกูดิไปเตะกูดิเอาเตะกู
เข้าไปใหม่
เข้าไม่
เอาไม่มีห้องไอสัตว์ในพื้นที่หนึ่งที
ถูกเตะออกอีกแล้ว
เอาถูกเชิญออกโดยหัวหน้าห้อง
หน้าด้านเข้าไปอีก
เข้าไปอีก
ไม่มีที่ว่าง
เพลีย
สู้สู้สู้